นักเศรษฐศาสตร์ชื่อก้องโลกได้ซื้อกระดาษทดเก่าและผลงานของนิวตันที่ยังไม่เคยตีพิมพ์จำนวนหนึ่งจากสำนักประมูลซอสบี้ก่อนจะพบว่ามีกระดาษแผ่นหนึ่งที่นิวตันบันทึกข้อความถอดรหัสจากคัมภีร์ไบเบิลเอาไว้โดยเขาได้คำนวณและทำนายว่าโลกจะถึงการสิ้นสุดในปีค.ศ. 2060 ข้อมูลที่นิวตันใช้เป็นพื้นฐานในการถอดรหัสและคำนวณดังกล่าวมาจากพระธรรมดาเนียลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคัมภีร์ไบเบิลที่ว่าด้วยประวัติและคำทำนายของศาสดาพยากรณ์ดาเนียลผู้นำชาวอิสราเอลขณะที่อยู่ใต้การปกครองของอาณาจักรบาบิโลนเมื่อหลายพันปีก่อน ข้อความในกระดาษทดของนิวตันขึ้นต้นด้วยประโยคที่ว่าช่วงเวลาที่พยากรณ์ไว้ 2,300 วันจะยังไม่มาถึงก่อนการบังเกิดขึ้นของเขาน้อยแห่งแพะตัวผู้ทั้งไม่ได้มาถึงหลังการล่มสลายของนครเยรูซาเล็มและวิหารของพวกท่านโดยฝีมือชาวโรมันในค.ศ. 70 อีกข้อความหนึ่งในช่วงท้ายของกระดาษทดยังแสดงวิธีคำนวณเอาไว้ว่าอายุขัยแสนสั้นของสัตว์ร้ายที่กำหนดเป็นจำนวนวันนั้นหมายถึงการดำรงอยู่ของอาณาจักรที่กำหนดเป็นจำนวนปีดังนั้นช่วงเวลา 1,260 วันหากนับจากการบุกพิชิตอย่างสมบูรณ์ของ3กษัตริย์ในปีค.ศ. 800